สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ clothes กันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ ดูคำแรกเลยคือคำว่า hat hat อันนี้ก็คือหมวกนะครับ hat hat หมวก ต่อไปคือ pants pants คือกางเกงขายาวนะครับ แต่ทีนี้ในภาษาอังกฤษมันจะมีทั้งอังกฤษที่เป็นอังกฤษแล้วก็อังกฤษอเมริกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดถ้าคนอังกฤษเขาก็จะมีคำศัพท์อีกคำหนึ่ง ซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้ใช้คำเดียวกัน อย่างเช่นกางเกงขายาวคำนี้ pants จะเป็นของคนอเมริกันนะครับ ก็คือ US จะเรียกว่า pants คนอเมริกันจะเรียกกางเกงขายาวว่า pants แต่ทีนี้ถ้าคนอังกฤษ UK นะครับ ถ้าคนอังกฤษจะไม่ได้เรียกว่า pants คนอังกฤษจะเรียกว่า trouser คือใช้คำนี้นะครับ แล้วก็เติม s เหมือนกัน trousers ที่เติม s เนื่องจากว่ากางเกงมีสองข้างสองขานะครับ คนอเมริกันเรียกกางเกงขายาวว่า pants อังกฤษเรียกว่า trousers แต่ถ้าเราไปเรียก pants นะครับสำหรับคนอังกฤษมันจะหมายความว่ากางเกงขาสั้นนะครับ แต่ถ้า trousers คนอเมริกันจะหมายถึงเอี้ยมที่ไว้ใส่ อาจจะตัดมาจากผ้ายีนอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกใช้ฝั่งอเมริกันหรือฝั่งอังกฤษก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันมีทั้งฝั่ง British อังกฤษแล้วก็ US ที่เป็นของอเมริกัน ทีนี้ดูรูปต่อไปนะครับคำต่อมาคือ T-shirt ถ้าสมมุติว่าวาดรูป มันก็เหมือนกับตัวนี้แหละครับ เป็นตัว T T-shirt ก็คือเสื้อยืด ถ้าเราตัดตัว T ออกไปสมมติว่าตัดตัว T ออก มันจะเหลือคำว่า shirt shirt อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ทีนี้ต่อมาคือ jacket jacket ก็จะเป็นเสื้อด้านนอก เสื้อชั้นนอกนะครับ หรือเราจะเรียกว่าเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ต่อไปคือ socks socks นะครับ ที่เติม s เนื่องจากว่าเราใส่ถุงเท้ากันสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเติม s ไม่มีใครใส่ถุงเท้าแค่ข้างเดียวนะครับ ถ้าใส่ข้างเดียวเราก็ค่อยตัด s ออกนะครับ และรูปสุดท้ายก็คือ shoes ที่มี s เนื่องจากว่าเราก็ใส่รองเท้าสองข้างเช่นกัน ถ้าใครใส่แค่ข้างเดียวก็ไม่ต้องเติม s มา อันนี้คือ shoes รองเท้านะครับ ทีนี้ดูประโยคที่จะให้ในวันนี้ สิ่งแรกที่ขึ้นต้นประโยคเลยคือประธาน ส่วน wear คำนี้เป็นกริยานะครับ อันนี้คือกริยา verb เราจะสวมใส่อะไร ทีนี้เราดูที่ประธานก่อน ถ้าประธานเป็นเหล่านี้นะครับ I ที่แปลว่าฉัน you ที่แปลว่าคุณ We พวกเรา they แปลว่าพวกเขา เหล่านี้หมายถึงประธานที่เป็นพหูพจน์รวมถึง I นะครับ เป็นข้อยกเว้น ถือว่ามีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพราะฉะนั้นคำว่า wear จะไม่เติม s wear ไม่เติม s นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นประธานที่มีแค่คนเดียวที่เขาเรียกว่าประธานเอกพจน์ he she it he she it 3 ตัวนี้นะครับ กริยาที่ใช้ wear หรือว่ากริยาตัวอื่นๆ จะต้องมี s ทีนี้เรามาดูคำนี้ คำนี้ my my แปลว่าของฉัน ของฉัน เพราะฉะนั้นวันนี้ประธานที่เราจะใช้ก็คือคำว่า I นะครับ I ที่แปลว่าฉัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น I wear my สวมใส่อะไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน วันนี้มี 1 ตัวอย่างให้ดูนะครับ คำศัพท์ที่ให้มาคือคำว่า hat hat คำนี้คือหมวก เพราะฉะนั้นประธานที่เราจะเอามาก็คือ I เราขึ้นต้นประธานกันเลย I ตามด้วยกริยา wear แล้วก็ตามด้วย my I wear my hat คือหมวกนะครับ เมื่อจบประโยคอย่าลืมจุดนะครับ ถ้าเราไม่จุดนั่นหมายความว่าประโยคเรายังไม่สมบูรณ์ยังไม่จบยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้กำหนดคำว่า hat มากำหนดคำว่า pants ที่เป็นของอเมริกันนะครับ ที่แปลว่ากางเกงขายาว เราก็ต้องเอา pants มาเขียนแทน hat แบบนี้นะครับ สมมติว่าตัดคำนี้ทิ้งไป มันก็จะเป็น I wear my pants แบบนี้นะครับ ก็วันนี้ครูมียกตัวอย่างให้แค่หนึ่งประโยค เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบนะครับ เดี๋ยวเราไปทวนคำศัพท์กันอีกรอบหนึ่งนะครับคำแรกคือคำว่า hat hat คือหมวกนะครับ ต่อไปคือ pants pants ก็คือกางเกงขายาวของอเมริกันนะครับ ถ้าอังกฤษจะเรียกว่า trousers trouser ต่อไปคือเสื้อยืดคือ t-shirt t-shirt นะครับ เสื้อแจ็คเก็ตก็คือ jacket jacket ถุงเท้านะครับก็คือ socks socks และรองเท้าก็คือ shoes shoes นะครับสำหรับในเรื่องของ clothes ซึ่งอันนี้เป็นถือว่าเป็นตอนที่1นะครับ ก็มีประมาณนี้ หวังว่าเราจะพอเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย แล้วก็การแต่งประโยคนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นโครงสร้างประโยคง่ายๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้ในเรื่องของ clothes ก็มีเพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวนะครับ สวัสดีครับ